สวัสดีครับทุกคนผมอิก บรรพต ธนาเพิ่มสุขครับวันนี้ผมมีข่าวอยากจะมาบอกกับทุกคนครับผมอยากจะชวนเพื่อนทุกคนนั้นมาเจอกันในงาน Shake and Sip ในวันที่ 8 มิถุนายนนี้ครับเป็นวันที่ผมเองก็รอคอยที่จะได้เจอกับทุกคนครับ Shake and Sip ก็จะเป็นครั้งแรกนะที่ทำให้ผมได้เจอกับเพื่อนๆอย่างใกล้ชิดแล้วครับแล้วผมก็ไม่ได้มาคนเดียวนะผมชวนกูรูหุ้นอีก2ท่านมากับผมด้วยและที่สำคัญครับพี่ๆกูรูหุ้นเขาก็จะมาแชร์ทั้งประสบการณ์มุมมองแล้วก็มาเปิดเผย6หุ้นที่ต้องมีอยู่ในพอร์ตด้วยนะครับ ทั้ง Momentum Investor พี่ต้นคุณพเดิมภพสงเคราะห์กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีจำกัดมหาชนและ Technical Investor พี่หมอวินนายแพทย์รัชยุทธจีรพรประภานักลงทุนเสี่ยงเทคนิคขวัญใจมหาชน และผมอิก บรรพต ธนาเพิ่มสุขนักลงทุนและผู้ร่วมก่อตั้งถามอีกกับอิกครับ จองที่นั่งได้แล้ววันนี้บัตรราคาเพียง500 บาท แล้วพบกันนะครับ
เงินเดือน labor intensive ของเวียดนามทุกวันนี้ก็ประมาณ 15,000 16,000 ถูกไหมครับ
อืม
ต่อเดือนเนี่ยมันก็ใกล้เคียงกับเมืองไทยแล้ว
ครับ
เพราะนั้นเนี่ย อินเดียเนี่ยผมคิดว่าเขาก็มีปัญหาเรื่อง rule regulation เหมือนกัน complicate กว่าเวียดนามแล้วก็ไม่ได้
อืม
internationalize เหมือนเวียดนาม ถูกไหมฮะสองก็คือ
อืม
อินเดียนี่มามี market ที่ใหญ่ก็จริงนะครับ แต่ว่า อย่าลืมว่าอินเดีย FTA เนี่ยมีสู้เวียดนามได้หรือเปล่า
อ๋ออ๋อ
ถูกไหม FTA เวียดนามเนี่ยอย่าลืมนะภาษีนำเข้าแต่ประเทศที่เขาเก็บเนี่ย20-30%เนี่ย
ครับ
ถ้ามันเป็นศูนย์เนี่ยโอ้โหต้นทุนการผลิต competitive advantage คุณในราคาเนี่ยมันเพิ่มขึ้นมหาศาล นะครับนี่แหละเป็นเหตุผลว่าเวียดนามเขาถึงเจรจา FTA ต่อไปเรื่อยๆผมคิดว่าเวียดนามทุกวันนี้เขามองเห็นแล้วล่ะว่า
อืม
วันหนึ่งเนี่ยพอค่าแรงเขาขึ้นไปเดือนละ30,000 20,000เหมือนจีนทุกวันเนี้ย ไอ้พวก labor intensive ก็อยู่ไม่ได้นั่นแหละเป็นเหตุผลว่าทำไมเขาถึงพูดแต่ R&D improve human resource แล้วก็ move up value chain เนี่ยทุกอย่างมันอยู่ในแผนหมดเลยอ่ะ
แต่มันยังมีอุปสรรคในมิติไหนบ้างไหมครับที่มันอาจจะยังคงเป็นโจทย์ใหญ่สำหรับประเทศเวียดนามที่เขาอาจจะต้องแบบทำการบ้านหนักหน่อย
โอ้ยผม จริงๆนะผมก็พยายามหาอยู่นะแต่ผมยังหาไม่เจอเลยวันนี้
อืมอืม
ก็ถ้าผมคิดได้นะก็คือเนี่ยเขามีการปราบคอร์รัปชันที่รุนแรงถูกไหมครับที่รุนแรง
อ่า
คือ
อ่ามาดาม
ถ้าคุณเห็นตามข่าวเนี่ย
นั่นอืม
ถ้าคุณเห็นตามข่าวเนี่ยโอ้ยเร็วๆนี้เขาเรียกนะเคสของมาดามที่มหาเศรษฐีที่ดินที่ถูกจับไปที่เป็นเจ้าของแบงก์ SCB Saigon Commercial Bank เนี่ย ที่ถ้าตามข่าวใช่ไหมเนี่ย ศาลเนี่ยจะเริ่มพิจารณาคดีนี้แล้ว นะครับ มีโจทก์ที่จะต้องถูกฟ้องทั้งหมดเนี่ย80 กว่าคนรวมถึงมาดามแล้วก็เจ้าหน้าที่รัฐบาลต่างๆนะครับที่เขา list ออกมานี่น่ากลัวมากเลยนะ เขาบอกว่า45 คนเป็นคนที่ทำงานในธนาคารคือผู้บริหารระดับสูงในธนาคาร15 คนเป็นเจ้าหน้าที่ของแบงก์ชาติ <laughs> นะครับและอีก4 คนเนี่ยเป็น
อืม
inspector จาก รัฐบาลที่เข้ามาตรวจคือพวกนี้รับตังค์ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นพวกนี้
อืมอืม
เขาบอกเลยว่าใน85คนที่โดนฟ้องเนี่ยโอกาสที่จะโดนยิงเป้าเนี่ยมี15คน
โอ้
ยิงเป้าเลยนะ
โห
death sentence เลยนะครับ ก็คือมาดามแล้วก็เจ้าหน้าที่รัฐบาลที่รับ เขาเรียกรับเงินเพื่อ ปิดตา เนี่ยนะครับนี่เขาลงมาอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่า มีทนายที่เข้ามาอินวอล์ฟเรื่องนี้200คน ทนายที่ว่าความคดีนี้ 200คนแล้วว่าความเนี้ยคิดว่าจะยาวประมาณ2เดือนก็คือจะไปจบเดือนปลายเดือนเมษา
อื ม
เพราะฉะนั้นปลายเดือนเมษาเราก็จะรู้แล้วว่า ผู้ต้องหาคดีนี้จะโดนอะไรบ้างซึ่งน่ากลัวมากนะครับนี่ถึงขนาดแบบว่าจะเป็น death sentence เลย
มันยังมีอยู่เหรอฮะ โอ้โห นะในหมายถึงว่าในยุคนี้ยังแบบเข้มข้นขนาดนี้เลย
เอ้าเห็นเขามีอย่างนี้ผมไม่เห็นพวกฝรั่งเขาว่าอะไรเขาเลยนะ
เออเออครับครับคือเขาต้องการให้มันเด็ดขาดประมาณนั้นเหรอฮะ ทำนองนั้น
ไม่ผมคิดว่าความเด็ดขาดของเขาเงี้ยมันทำให้ข้าราชการของเขาต่างๆเนี่ยกลัวแล้วก็ไม่กล้าตัดสินใจแล้วทำบางทีมันก็คือชงเรื่องให้เบื้องบนอนุมัติหมดบางทีเนี่ยมันทำให้การลงทุนอะไรที่ต้องตัดสินใจเนี่ยมันอาจจะช้าลงอันนี้ผมคิดว่าเป็นอุปสรรคที่มองเห็นนะ จากการที่เขาปราบคอร์รัปชันหนักๆเนี่ย
อืมครับ ครับแต่การที่ถ้ามองสมมติมองภาพในระยะสั้นก่อนก็ได้ครับอย่างก่อนหน้านี้เราจะคุยว่าเศรษฐกิจมันดูอาจจะเบาๆลงมานิดนึงนะครับตอนนี้มันดีขึ้นไหมนะครับเท่าที่พี่เอกสัมผัสได้จากชีวิตจริงนะ ที่แบบการจับจ่ายใช้สอยเดินตลาดนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยฮะมันเป็นยังไงคึกคักขึ้นไหมครับ
คือตามตัวเลขมันก็ดูดีนะแต่ถ้าตามชีวิตจริงเนี่ย
อืม
ถามว่าในช่วงเต็ดปีที่แล้วเนี่ย ตอนที่เศรษฐกิจยังไม่ได้ ไม่ดีชัดเจนเนี่ย กับปีนี้ผมคิดว่าการใช้จ่ายเนี่ยมัน slow down ลงนะ
อืม
ก็คือไม่คึกคืนเหมือนปีที่แล้วในช่วงต้นปี กับ แต่ว่าแน่นอน้เขาก็ได้อานิสงส์จาก
โอ
tourist ที่เข้ามาในประเทศเขาอะเข้าใจว่าเดือนมกราเดือนเดียวเนี่ยเขามี1,500,000 คนนะ
อืม
ก็ครึ่งหนึ่งของเมืองไทยนะ
ใช่ใช่
ก็คือเขาก็พยายามจะเปิดกว้างเรื่องให้วีซ่าเพิ่ม
อืม
ประเทศใหม่ๆเพิ่มมากขึ้นวีซ่าฟรี